สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมใน EP นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดึงข้อมูลจาก API นะครับผมมา loop แสดงบนแผนที่บ้างนะครับ ข้อมูลที่เราจะใช้นะครับผมคือข้อมูลจากกรมอุตุนะครับตอนนี้ผมเขียนโค้ดอยู่ที่ไหนครับพอจะทราบไหมฮะถ้าโคราชเป็นสีเขียวแบบนี้คือผมอยู่ในพื้นที่โคราชนะครับผม จาก EP ที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลจากกรมอุตุนะครับเห็นเลข 500 อย่าเพิ่งถอดใจนะครับผมอันนี้คือโค้ด error นะเลข 500 เนี่ยนะครับผมโอเค หวังว่าข้อมูลที่เราจะมาดึงคงไม่ error นะครับผมคงไม่ error อยู่ที่หัวข้อบริการนะครับผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมข้อมูลเปิดรูปแบบ API นะครับผมกดเข้าไปเลย เดี๋ยวผมจะเกริ่นตัวคอมพิวเตอร์สมรรถนะภาพสูงสักหน่อยหนึ่งนะครับผมเราจะใช้ตัวที่ตัวนี้นะครับผมท่านใดที่เอ๊ะไม่อยากฟังผมอธิบายเรื่องข้อมูลนะครับผมข้ามกดข้ามคลิปนะครับไปที่ข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอเกริ่นตัวนี้นิดนึงนะครับตัวนี้ต้องสมัครสมาชิกนะครับสิ่งที่เราจะใช้ใน EP นี้ไม่สมัครนะครับผม API ที่สมัครสมาชิกนะครับเอาจริงๆผมก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับผมมีสมัครสมาชิกผมมีโทเค็น 4-5 ตัวนะครับผมเขาบอกเราละเอียดแล้วนะครับเขาบอกเราละเอียดแล้วนะครับผมนี่การสมัครใช่ไหมครับผมล็อกอินไปที่เว็บไซต์นี้นะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สร้างเมื่อล็อกอินแล้วนะครับเราก็กด create แล้วก็ตั้งชื่อแบบไก่กาละเล่เฉยๆนะครับเราก็จะได้โทเค็นมาเราก็จะได้โทเค็นมานะครับผมเกริ่นเฉยๆนะครับผมเมื่อได้โทเค็นมาเรามาดูซิว่าเอ๊ะเขามี API อะไรให้เราบริการบ้างเจ้าคอมพิวเตอร์สมรรถนะสูงเนี่ยนะครับผมข้อมูลแบบพิกัดอ้างอิง คือเราต้องส่ง latitude longitude ให้เขาพูดกันง่ายๆนะครับถ้าเราอยากได้ข้อมูลนี้ ข้อมูลแบบพื้นที่ ก็ระบุสถานที่ให้เขาอยากได้ข้อมูลกรุงเทพอยากได้ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออะไรอย่างเงี้ยนะครับระบุภูมิภาคเห็นไหมฮะ วิธีการใช้งานเนี่ยเขาบอกเราละเอียดมากๆทำดีมากๆเลยนะครับผมไม่ใช่ผมนะฮะ <laughs> เขาก็จะนี่บอกเลยนะครับเราใช้ภาษาไหนในการเขียนอย่างของเราเป็น javascript นะครับผมเขาก็จะบอก method ของเราเป็น get ที่ URL นี้นะ คุณก็ get ไปที่ URL นี้นะครับผมเอาจริงๆอยู่ฝั่งขวามือเนี่ยครับเขาบอกเขาโค้ดเราอยู่แล้วนะครับผมหลักๆก็คือ header ระบุเป็น authorization ใส่คำว่า bearer ข้างหน้าเนี่ยนะครับผมแล้วก็เว้นวรรคตามด้วยโทเค็นแค่นี้เองเราก็ได้ return ข้อมูลกลับมาเห็นไหมฮะ ได้ข้อมูลกลับมา โอเค นะครับอันนี้คือแบบสมรรถนะสูงนะครับผมเดี๋ยวเราไปในหัวข้อที่เราจะใช้กันนะครับผม ก็อาจจะ ไม่ได้ตั้งชื่อว่าสมรรถนะสูงก็อาจจะมาจากคอมสมรรถนะต่ำนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับผม ตัวนี้นะครับผมก็เป็นข้อมูลแบบเก่าแล้วกันนะครับผม เก่าไหมไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมก็เป็นผู้ใช้งานนะครับ หัวข้อที่ 3 ครับ เดี๋ยวเราจะดึงตัวนี้นะครับ Weather Today เนี่ยนะครับผมลองกดเข้าไปครับ กดเข้าไปเลยนะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับ เพราะเขาจะมีข้อมูลทั้ง 77 จังหวัดในประเทศไทยนะครับผมแล้วแต่ละจังหวัดก็จะมี attribute อีกมี อะไรล่ะ มีรายละเอียดนะครับผมมีรายละเอียดอีกแล้วกันนะครับนี่เริ่มจากนี่เลยแม่ฮ่องสอนเห็นไหมฮะ station แม่ฮ่องสอน ตอนนี้กี่องศาเซลเซียส temperature นู่น max min max นู่นนี่นั่นเฮ้ยแล้วเป็น XML เราจะเอาไปใช้ยังไง เราเปลี่ยนได้นะครับที่ URL ตรงนี้นะครับผมใส่ and แล้วก็ format เท่ากับ JSON เราระบุไปเลยนะครับว่าเราอยากได้ข้อมูล JSON เราก็ระบุ format ไปเลย เจาะ JSON เนี่ยเราสนิทกันอยู่แล้วนะครับผม รอเขานิดนึงนะครับ รอเขานิดนึงข้อมูลเขาเยอะนะครับ ข้อมูลเขาเยอะนะครับผม ได้ข้อมูล JSON มาแล้ว ของทุกท่านถ้าไม่แสดงแบบนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือข้อมูล JSON นั่นแหละ พอดีผมลงตัว JSON Viewer ไว้นะครับผม JSON Viewer JSON View นี่นะครับ เป็น extension ของ Google Chrome นะครับ ถ้าเขาเจอ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้นะผมไม่มีนี่นะ JSON Viewer ตัวไหนล่ะทีนี้ Viewer Chrome น่าจะเป็นตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับผม JSON Viewer นะครับ ถ้าเราเปิด API อะไรก็แล้วแต่ที่เขาเป็น format JSON นะครับ เผื่อท่านใดอยากติดตั้งเนาะ ที่เป็น format JSON เขาก็จะมีรูปแบบให้เรานะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไป loop ข้อมูลนี้แสดงบนแผนที่กันนะครับ เดี๋ยวเราไป loop ตรงนี้กันนะครับผม เราจะใช้ตัว Axios นะครับ ผู้ใช้งานการันตีไม่ต้องสืบอยู่แล้วนะครับ 46 ล้านต่อสัปดาห์โคตรเยอะเลยนะครับผมอ้าวเปิดโค้ดของเราขึ้นมาครับ เปิดโค้ดของเราขึ้นมานะครับ เดี๋ยวติดตั้ง library กันก่อนนะครับ ตัว API เราไม่ต้องติดตั้งอะไรใช้แค่ URL นะครับ ผมเปิด command หน้าบ้านขึ้นมาครับ โอเค กด stop ครับ Ctrl C รัวๆเลยนะครับ npm install axios นะครับผม axios นะครับผม axios หรือ axios ตัวนี้ นะครับ จริงๆในเวิร์กช็อปผมในช่องผมเลย <laughs> ในช่องรอยไถพัฒนาเนี่ยใช้ library ตัวนี้ในการ ติดต่อกับ endpoint เป็นหลักเลยนะครับผมติดตั้งเรียบร้อยนะครับ npm start ครับ เพื่อรันโปรเจกต์ของเราขึ้นมา เดี๋ยวเรามาที่โฟลเดอร์ client ครับ src ครับ component ครับ layer ครับผมเราจะแยกเหมือนเดิมเนาะเราจะแยกเหมือนเดิม โอเค สร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ 1 ไฟล์เลยนะครับผมชื่อว่าอะไรดี tmd ก็ได้ หรือว่าเป็น weather ก็ได้นะครับผม weather น่าจะสื่อความหมายกว่านะครับผม weather layer js ครับ rafce ครับ เดี๋ยวผมใส่คอมเมนต์ไว้ให้นะครับผม เดี๋ยวผมใส่คอมเมนต์ไว้ให้ rafce ครับ เอา use effect use state เอามาให้ครบเลยนะครับสองพี่น้องเขานี่นะครับผม use state กับ use effect นะครับผม use state กับ use effect โอเค หลังฟังก์ชันตรงนี้คือส่วนที่เราจะเขียนโค้ด javascript ถูกไหมฮะ อ่ะก็จัดเลยนะครับ เดี๋ยวเอา use state มาเอาสร้างเป็นคือการสร้างตัวแปรนี่แหละนะครับผมเอาไว้เก็บข้อมูลที่เราโหลดมาจาก API นะครับผมประกาศตัวแปรนะครับผมว่า data ก็ได้นะครับผมจริงๆตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ให้เป็นสิริมงคลกับตัวเรานะครับผม data กับ set data ก็ได้นะครับผมของคู่กันนะครับผมตัวนี้คือพูดกันง่ายๆ ก็คือสร้างตัวแปร ตัวนี้คือฟังก์ชันเป็นตัวแถมนะครับผมเอาไว้เก็บข้อมูลเข้ามาในตัวแปรนะครับผมเอ๊ะยังไงเนาะ use state เป็นค่า array ว่างๆไว้ array ว่างๆไว้นะครับผม use effect ครับต่อไปเขียนไว้ก่อนนะครับผม use effect คือมาถึงคุณจะเรียก render ไฟล์นี้เนี่ยคุณจะใช้งานไฟล์นี้ทำฉันก่อน คุณอย่าเพิ่งไปไหน แวะทำฉันก่อน ก็เป็น arrow function ปีกกาเปิด enter ลงมา ตรงนี้คือบริเวณที่เขียนโค้ด หลังปีกกาตรงนี้มีวงเล็บ array ว่างๆกัน infinity loop จริงๆเขามีบทบาทเขาแจ่มนะตัวนี้เขาเอาไว้ติดตาม เดี๋ยวตอนจบ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูว่าเขาทำอะไรนะครับผม เดี๋ยวเราเขียนฟังก์ชันมาฟังก์ชันหนึ่งครับ เอาไว้โหลดข้อมูลจาก API นะครับผมประกาศฟังก์ชันขึ้นมาว่า load data เท่ากับ async มีการติดต่ออะไรนานๆเนี่ย async await ด้วยนะครับผมปีกกาเปิด enter ลงมา เราจะดึงข้อมูลจาก URL นะครับผม URL เราอะไรเมื่อกี้ตัวนี้นะครับ ที่ลงท้ายด้วย JSON ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ URL นี้ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับผมดึงยังไงนะครับผม await ก่อน await นะครับผมเราดึงเขาใช่ไหมฮะ await มี async ใช่ไหมฮะมี await ของคู่กันนะครับผมก็ axios มา เอา axios อะไรแล้ว เดี๋ยวก็ error หากันหูตาแตกยังไม่ได้ import เลยนะครับผมเอา import axios เข้ามา ขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> axios จากไหนจาก axios นะครับผมอ่ะต่อนะครับผม เราจะใช้อะไรเราก็ต้อง import เข้ามานะครับผม method ที่เขาบอกคือ method get URL ใส่ลงไป โอ้โห ยาวๆ มันยาวเกินไปเนาะ ประกาศตัวแปรมารับตรงนี้ดีกว่านะครับผมประกาศตัวแปรมารับดีกว่านะครับผมว่า URI ก็ได้นะครับผม โอเค ประกาศตัวแปรมาแล้วจริงๆจะใส่ไปเลยก็ได้นะครับ จะใส่ไปเลยก็ได้ถ้าไม่ซีเรียสนะครับผมอ่ะตรงที่นี้ ตรงนี้ก็ใส่ URI ใส่ตัวแปรลงไป นะครับผมอ้าวแล้วไงต่อ แล้วไงต่อนะครับผมหลัง วงเล็บนะครับเขาจะมี then จริงๆ พวกเราเซียนกันอยู่แล้วแหละ เพราะเราทำกันบ่อยมากนะครับผมแล้วก็ catch then ก็คือพอไปดึงเสร็จเนี่ยนะครับผม then ก็คือทำอะไรต่อ ได้ข้อมูลกลับมาถ้าไม่ error ทำอะไรต่อ ผมขอ enter นะครับ ละแล้วถ้ามี error นะครับผมก็จะมาทำใน catch นะครับผม catch คือดักจับ error นะครับผม Then คืออะไร then เราได้อะไรกลับมา เราก็เขียนเป็น callback function พูดกันง่ายๆ ก็คือฟังก์ชันนี่แหละ นี่ฟังก์ชันนี่แหละนะครับผมตรงพารามิเตอร์ตรงนี้ก็รับตัวแปรตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ ตั้งให้สื่อความหมายก็คือ res คือ response ได้อะไรตอบกลับมาจากการไปดึงข้อมูลมานะครับผมอ้าวทำไงต่อปีกาเปิด enter ลงมา เราจะได้พิมพ์ได้หลาย ๆ บรรทัด นะครับผมเดี๋ยวตัว catch ผมจะไม่ปีกา เดี๋ยวผมอธิบายต่อ เป็นการเน้นย้ำนะเป็นการเน้นย้ำนะครับผม console log res เอามาดูหน่อย ได้ข้อมูลอะไรกลับมา catch ก็เหมือนกัน ข้างในก็เขียนเป็น arrow function ผมจะไม่ปีกา นะครับผมพารามิเตอร์ก็รับ error เข้ามานะครับผมแล้วก็ console log error เอาไว้ดูคนเดียว โอเค ดึงมาได้หรือยังฮะ ยังไม่ได้ เราเขียนฟังก์ชันเขาเป็นสีเทาๆ เห็นไหมฮะ ผมทำอะไรเมื่อกี้ เขาเป็นสีเทาๆ เห็นไหมฮะ load data เขายังไม่เข้มเลย แสดงว่ายังไม่มีการเรียกใช้ เราก็ต้องมาเรียกใช้ใน use effect ว่า load data ลอง refresh ได้ไหมฮะ ไม่ได้ ยังไม่ได้อีกนะครับ เขียนแล้วนะครับผม แล้วไปยังไม่ได้เรียกใช้เขาเลยนะครับ ยังไม่ได้เรียกใช้เขาเลยเอา weather layer นะครับผม เดี๋ยวเราไปเรียกใช้กัน ที่ combine layer การผสมตรงนี้นะครับผม layer ที่ 4 ของเรานะครับผมคัดลอกมาเลยนะครับ คัดลอกมาเลย layer ที่ 4 เอาเป็นข้อมูล weather นะครับผมเป็น checked ไหมไม่ไม่เช็คเนาะไม่เช็คนะครับผมข้างในขออนุญาตกดจัด format หนึ่งครั้งนะครับ ข้างในนะครับเราก็เรียกไฟล์ที่เราสร้างเมื่อกี้นี้ก็คือ weather layer นะครับผมปุ๊บเขาก็จะ import ให้อัตโนมัติด้านบน ด้านบน เขาจะ import ให้อัตโนมัติเห็นไหมฮะ โอเคนะครับ weather layer นะครับผมอ่ะเรามาดูที่ผลลัพธ์ครับ refresh หนึ่งครั้งนะครับผมเดี๋ยวเรากด inspect ขึ้นมา console ครับ ลอง refresh ที่เว็บเบราว์เซอร์ดูครับ ลองดูนะฮะ มี เดี๋ยวรอเขานิดนึงนะครับ รอเขานิดนึงนะครับผม รอเขานิดนึงนะครับผม เคลียร์รอเลยนะครับผม เพราะว่าอะไรนะครับผม แค่เราดึงผ่านหน้าเว็บตรงนี้ ยังช้าเลยนะครับผม นี่ดึงโดยตรงเลยนะครับผม ลอง refresh ดูก็ได้นะครับผม อ่ะข้อมูลมาแล้วนะครับ ที่หน้าเว็บข้อมูลมาแล้วนะครับผม ลองกดดูที่ Data ครับ ปึ๊บ Data ครับ Header เห็นไหมฮะ Header Station นะฮะ ลองดู Header มี Station อันนี้คือข้อมูลเพียวๆเขานะครับผม เดี๋ยวมาดูที่ Console Log เราครับ มี Header มี Station ลองดูครับ Station อุ้ยเพียบเลย 127 Array เนี่ยนะครับผมกด Station ครับ 127 Array สิ่งที่เราจะต้อง loop คือตรงนี้แหละครับผม แม่ห้องสอน แต่ตรงนี้เขาไม่ไอ layer เขาไม่ขึ้นนะเขาไม่ขึ้นนะ ลองดูครับลองดู อ๋อโอเค ตัวแปรนี้นะครับผม data จุด อะไรเมื่อกี้ res จุด data นะครับ เป็นการเข้าถึง object นะครับ res จุด data จุด station station มี s แล้วก็ station ไม่มี s นะครับผมสิ่งที่เราจะต้อง loop นะครับ นี่คือตัวแปรของเรานะครับผม observation นี่คืออะไร อ่ะโอเค อ่ะลองดูกันครับผมเดี๋ยวเราไป loop observe สิ่งที่เราต้องการเนี่ยคือ lat long นะครับผมแล้วก็ อะไรดีอะ observation ก็คือสิ่งที่เขาไปสำรวจมาเนาะ rainfall พวกไอ้น้ำฝนเอา temperature เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราเอาพวกนี้ไปแสดงนะครับผม wind direct ทิศทางของลมอ่ะเอาไปแสดงยังไงนะครับผมมัวแต่พาดูข้อมูลนะครับอยาก loop แล้วทุกท่านอยาก loop แล้วตอนนี้นะครับผมอยากแสดงข้อมูลแล้ว เดี๋ยวเราส่งข้อมูล res จุด data เนี่ยมาเก็บใน data นี้ก่อนนะครับผมวิธีใช้ก็ นำ set data เขียนใหม่เลยก็ได้นะครับผม set data แล้วเราก็ใส่ res จุด data เข้าไป ตอนนี้ข้อมูลที่เราไปติดต่อกับหลังบ้าน ก็จะถูกส่งขึ้นมาเก็บแล้ว นะครับ โอเค เดี๋ยวเรา import ของ marker มาตัวหนึ่งครับผม marker ของ leaflet import marker ไหนๆก็ marker มาแล้วเอา pop up มาด้วยนะครับผม pop up มาด้วยนะครับของคู่กัน tooltip ด้วยไหม tooltip เรายังไม่เคยใส่เนาะเอา tooltip มาด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมสิ่งที่เราจะ loop แสดงตรงนี้นะครับผมคือ คือ data นะครับ คือ data นะครับผมมาที่ด้านล่างนะครับ ตรง weather layer ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะลบปีกกาเปิดนะครับผมอย่างนี้เลยนะครับ เราจะเขียน loop กันตรงนี้นะครับผมเราจะเช็คก่อนนะครับผมว่า data จุด station ยังจำตัวแปรกันได้ไหมฮะ station ผมคนหนึ่งนะที่จำไม่ได้เช็คก่อนว่ามีไหมนะครับผมถ้ามีนะครับผมก็จุด station ไม่มี s ถูกไหมฮะแล้วก็จะ map เลยนะครับผม map เลยนะครับผมข้างในนะครับตรงนี้ผมว่ามันเริ่มมองยากเดี๋ยวผมขอ enter นะครับปึ๊บเอาปีกกาลงไปนะครับอ่ะแบบนี้ห่างๆนี้เลยนะครับผมตรง map นะครับผมก็คือข้อมูลที่เรา loop มาแล้วนะครับ เราก็จะเขียนเป็นฟังก์ชันข้างในก็วงเล็บ arrow function ถ้าอยากง่ายๆ อยากดูข้อมูลก่อนก็ปีกกาเปิด enter ลงมานะครับผมลอง console log ดูก่อน console log อะไรล่ะ ยังไม่ได้ใส่พารามิเตอร์ตรงนี้เลยนะครับตรงจริงๆ ตรงเนี้ยคือการตั้งชื่อมารับข้อมูลที่ loop ใส่อะไรก็ได้นะครับผม item ก็ได้นะครับผมเอา item item ลองกด save แล้วลองดูผลลัพธ์กันนะครับผมเขาก็จะ loop นั่นแหละ100กว่ารอบนะครับผมลอง refresh แล้วรอข้อมูลนิดนึงนะครับผมหากาแฟหาก๋วยเตี๋ยวมาทานรอได้เลยนะครับผมใช้เวลาสักนิดนึงนะครับใช้เวลาสักนิดนึงเอ๊ะแต่ผมงงตรงนี้ทำไมไม่ขึ้นเนาะหรือว่ามาจากการที่เขาโหลดเยอะข้อมูลมาแล้วนะครับ ข้อมูลมาแล้วโอเค มาดูข้อมูลกันนะครับ ก็คือเขาก็ loop ไปตามทั้งหมดทุก100กว่า160กว่าตัวแปรใช่ไหมครับ ที่เราดูกันตอนแรกเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ127นะครับผมนี่เห็นไหมฮะก็จะเป็นการเข้าถึงข้อมูลแต่ละจังหวัดนะครับ ต่อไปสิ่งที่เราจะต้องใช้คือ marker marker เราก็คือ latitude กับ longitude นะครับผมเราก็จะใส่เลยนะครับผม return marker ออกมานะครับ ถ้าไม่อยากใส่คำว่า return ก็เอาปีกกาออก แต่ถ้ามีปีกกาก็ดีเราจะได้เอาไว้ log ดู <laughs> นะครับผมอ่ะเอา return marker marker เขาต้องการอะไรฮะ position position เขาต้องการ item lat กับ long นะครับผม item lat ไม่ใช่ lat ธรรมดาสิต้องเป็น latitude กับ long item จุด longitude จูดโอ้ยกว่าจะได้ใจจะขาดนะครับผมลองกด save ดูนะครับผมลองดูค่อยๆดูผลลัพธ์นะครับค่อยๆดูผลลัพธ์ แล้วลอง refresh ดูอีกรอบหนึ่งครับผม เดี๋ยวเราลองรอข้อมูลก่อนนะครับรอข้อมูลก่อนนะครับผม <laughs> รอก่อนนะครับรอก่อน อาจจะช้าหน่อยนะครับจริงๆเราก็บอกเขาสักนิดนึงนะว่ากำลังดึงข้อมูลนะครับผม ดีเหมือนกันนะครับดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองดูข้อมูลก่อนลองดูข้อมูลก่อนนะครับหากาแฟมาทานรอได้เลยนะครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับในการดึงข้อมูลนะครับข้อมูลเขาเยอะแหละนะครับผม <laughs> เขาไม่ได้500นะเขาไม่ได้500หรอกนะครับผม อ้าวไปแล้วเฮ้ยออกมาแล้ว เมื่อกี้ server error พอดีอ๋อปรับปรุงเว็บไซต์นะครับผมให้ลงนามไปดีกว่านะครับผม มาหรือยังครับนี่อุ้ยมาแล้วนะครับผมข้อมูลมาแล้ว นี่ลองกดดูที่ layer ครับโอ้เพียบเลย100 กว่า 60 100 กว่า 60 layer ต้องมานั่งติ๊กเองเหรอ เยอะไปหมดนะครับผมไม่ต้องนะครับผมเดี๋ยวเรามาที่ Combine Layer ครับ เมื่อตอนเราใช้ครั้งแรกเราได้ import layer group มาแล้วแต่ยังไม่เห็นเคยพาใช้เลยนะครับเราจะใช้กันใน EP นี้แหละนะครับเนื่องจากเมื่อกี้เขา loop 160 กว่าข้อมูลเขาก็แสดง checkbox เนี่ย160 กว่า layer group ครับเอามาครอบครับผม Weather layer ครับ ลองมาดูผลลัพธ์อีกทีหนึ่งอ้าวมาแล้ว กดติ๊กทีเดียวก็มาทั้งหมดนะครับผม <laughs> มาทั้งหมดนะครับ อ้าวช้าเลยช้าเลยคอมช้าเลยนะครับผม ปรับ marker ให้เล็กๆหน่อยก็ได้นะครับปรับ marker ให้เล็กๆหน่อยก็ได้นะครับผม โอเคนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับแสดงดึงข้อมูลจาก กรมอุตุนะครับมาแสดง เดี๋ยวไปแต่งนิดนึงจะพาจบเลยเหรอใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับผมเดี๋ยว enter marker ลงมา enter marker ลงมา ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับใน marker เขาก็มี pop up pop up เราทำกันบ่อยแล้ว เดี๋ยวเราทำเป็น tool tip กันบ้างนะครับเป็น tool tip กันบ้างนะครับผม tool tip นะครับผม ปิดเอาไว้ก่อนนะครับผมใส่เป็นอะไรดีครับผมลองใส่รอยไถไปก่อน เอาเป็น maximum อะไรนะ temperature นะครับผม temperature เท่ากับ เขาอะไรนะเมื่อกี้ผมลืมตัวแปรแล้วนะครับผม ขอดูหน่อยนะครับขอดูหน่อย observation temperature ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อยู่ใน observation นะครับผมก็จะเป็น item จุด observe ตามชื่อตัวแปรนี้เลยนะครับผมตามชื่อตัวแปรนี้เลย vation เขาเป็น array เข้าไปอีกนะครับ เราเลยต้องระบุนะครับ ถ้าจะเอาข้างนอกเนี่ยก็ใส่ได้เลยนะครับผมแต่เราเขาอยู่ในข้างใน observation ตัวนี้เนาะแล้วก็จุดอะไรฮะ จุด temperature คัดลอกเลยดีกว่านะครับผม จุดตึ๊ดลองดูนะครับผมลองเอาเมาส์ไปชี้ดูอ้าว temperature ไม่มี ผมพิมพ์ตรงนี้ถูกหรือเปล่า observe อ่ะผมพิมพ์ผิดนะครับ ผมพิมพ์ผิดนะครับผมโอ้โห refresh ใหม่เลย เดี๋ยวรอข้อมูลนิดนึงนะครับ รอข้อมูลนิดนึงนะครับผม tooltip เราก็เอามาวางแน่เอาเมาส์ไปชี้นะครับผมก็จะขึ้นเป็นองศานะครับผมองศาอะไร อุณหภูมิตอนนี้เหรอ25เลยเหรอ ก็ค่ำแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ละมั้งครับ <laughs> min max ก็เป็นพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุทั่วไปนะครับเนาะจริงๆเขาก็มีอีกนะครับ นี่ก็เป็นไงครับการดึงข้อมูลจาก API มาแสดง <laughs> ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผม ไหนไหนไหนเขามีอะไรอีก Date time วันนี้ ถ้าอยากจะเอาทั้งหมดมาแสดงทำยังไงฮะ ได้ไหมฮะ ได้นะครับผมได้นะครับผมทำยังไงอ่ะเดี๋ยวผมพา loop นะครับผมจะเป็น loop ซ้อน loop นะครับผมให้ดูให้ดีนะครับผม observation เนี่ยเขาเป็น object ข้างในถูกไหมฮะ อยู่ข้างใน item ละนี่เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราจะ loop เอาใหม่เลยนะครับ เอาใหม่เลยนะฮะเอาไว้ดูนะครับผมใน tooltip เนี่ยเดี๋ยวผมจะพา loop การ loop เดี๋ยวตรงนี้ยากหน่อยนะครับ ตรงนี้ยากหน่อยนะครับ อยากให้ตั้งใจดูเป็นพิเศษนะครับผม เราจะ loop แบบ object จุด entry ตัวนี้นะครับผมเป็นการเข้าถึง key กับ value นะครับผมเดี๋ยวผมจะค่อยๆ อธิบายไปนะครับ เราจะ loop อะไรครับเราจะเข้าถึงตัว item จุด observation ถูกไหมฮะ ตัวด้านบนตัวนี้นะครับผม เราจะ loop ตรงนี้นะครับ แต่ผมเห็นเขาเนี่ยใน observation เนี่ยนะครับผมเห็นเขามี คือเขาจะ error ตรงนี้นะครับ ตรง type เนี่ยเขาจะมีซ้อนเข้าไปอีกตัวหนึ่งนี่แหละปัญหาของเรานะครับผมเดี๋ยวเราดูแบบ original ก่อนนะครับผมloop มาแล้ว แล้วเราก็จะ map ต่อเลยนะครับผมยากหน่อยนะครับผมยากหน่อยนะครับผมโอเคเราจะ map ต่อเลย map ก็คือ loop เข้าไปอีกนะครับผม loop เข้าไปอีก เข้าไปให้ถึงตรงนี้วงเล็บนะครับ แล้วก็เป็น วงเล็บ array นะครับ เข้าถึง key กับ value นะครับเป็นการสร้างตัวแปรมารับนะครับผมกลับไปกลับมาเดี๋ยวมันจะงงตรงวงเล็บนี่แหละ วงเล็บที่ 2 ตัวนี้นะครับ ที่วงเล็บสีเหลืองนี่คือพารามิเตอร์นะครับผม แล้วเราก็ใส่วงเล็บ array นะครับมาครอบ key กับ value นะครับผมเป็น arrow function สังเกตวงเล็บดีนะครับ ปีกาเปิด enter ลงมาตอนนี้ยังไม่มี error นะครับ ของท่านท่านใดมีขีดเส้นใต้นะครับผมให้สังเกตวงเล็บดีๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ if ก่อน ถ้า type of type of เป็นการเช็คประเภทนะครับผม ถ้าเราเจอ value นะครับผมเนี่ย value เนี่ยนะครับผม ไอ้ตรง type เนี่ยตัวนี้มีเป็นปัญหานะครับ attribute เนี่ยนะครับผม value เท่ากับ object นะครับผมเราก็จะ return null ออกไป เราจะไม่ทำอะไร ถ้าเจอตัวเนี้ยนะครับผมเราจะไม่ทำอะไร แล้วถ้าเป็น else ล่ะ เราก็จะ return เดี๋ยวเราอันนี้คือของจริงเลยนะฮะ div เดี๋ยวเราจะเห็นผลลัพธ์แล้วเราจะอ๋อใช่หรือเปล่าเนาะ div ก่อน div มาครอบก่อนนะครับเราจะ return ออกเป็นข้อความเป็นเอาตัว b b คือการใส่ตัวดำนะครับ การทำตัวหนา แล้วก็เอา key มาวาง key ก็คือด้านหน้านะครับผมคอมมาเดี๋ยวคอมมาด้านหลังดีกว่าเนาะตัว value ไม่ต้องสีดำ value นะครับผม value คือข้อมูลด้านหลังนะครับผมเรากรองเขาออกไปตัวแรกเนี่ยเรากรองตัว object ตัวแรกออกไปนะครับเดี๋ยวเรารอดูข้อมูลนะครับรอดูข้อมูล เอาอะไรแล้วนะโอ้ยพิมพ์ผิดนะครับผมตาจะไหล OB OB แม่กำลังจะหล่ออยู่แล้วเชียวนะครับผมกำลังจะหล่ออยู่แล้วเชียว โชว์ไก่กาอาราเล่อีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอข้อมูลนิดนึงนะครับรอข้อมูลนิดนึงนะครับผมพูดง่ายๆนะครับเป็นการเข้าถึง key ด้านหน้าด้านซ้ายตรงนี้นะครับผม where ตัวผมบังไหมฮะอ่ะเป็นการเข้าถึง key ก็เป็นการเข้าถึง value นะครับผมคือการนี่คือการ loop loop ซ้อน loop นะครับ loop ซ้อน loop เอาลองเอามาชี้ดูฮะเออเข้าท่าเว้ยไม่ต้องมานั่งกำหนดทีละตัวเข้าท่าเข้าท่านะครับผมอ่ะโอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการใส่ tooltip นะครับผมอาจจะยากนิดนึงนะครับอาจจะยากนิดนึงนะครับ ตรงนี้วงเล็บปีกกาเยอะนะครับผมแต่ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าบางทีข้อมูลที่เราถ้าไปเจอนะครับผมถ้าเราจะนำโค้ดตรง object entry ตรงนี้ไปใช้นะครับ ถ้าไม่มี loop ตรงนี้ขออภัย ถ้า loop มาแล้วไม่เจอ object ซ้อน object แบบนี้นะครับผมก็ไม่ต้องใส่ if else นะครับผมแสดงข้อมูลได้เลยนะครับโอเค เป็นยังไงกันบ้างครับคลิปนี้นะครับผมถ้าผมอธิบายได้ไม่ดีตรงไหนนะครับ ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับผมจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการนำไปประยุกต์ใช้กับงานของทุกท่านนะครับผมฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเกษตรอินทรีย์ช่องนี้ด้วยนะครับผมก็เป็นเกษตรอินทรีย์ที่สามารถเขียนโปรแกรมได้นิดหน่อยนะครับผมสุดท้ายนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ